เริ่มที่ดาวรุ่งพุ่งแรงปรี๊ดที่สุดพศนี้นะคะ ไม่มีใครเกินหนุ่มหน้าใสเจมส์จิค่ะ แจ้งเกิดชั่วข้ามคืนกับบทคุณชายหมอสุดหล่อจากซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของวิกพระราม4จนใครๆก็ยกให้เป็นซุปตาสายฟ้าแลบสาวน้อยสาวใหญ่แห่สมัครเป็นแฟนคลับกันมืดฟ้ามัวดิน ก่อนเสียหลักไปนิดนึง ตอนที่เจอบททดสอบซุปตาค่ะซดเกาเหลาเบาๆกับรุ่นพี่ที่ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองมาหลายปีอย่างนุ้ยสุจิรา งานนี้แฟนคลับมืดฟ้ามัวดินก็เลยหน้ามืดแอนอกป้องพระเอกน้องใหม่จนรุ่นพี่น้ำตาตก ก่อนที่หนุ่มกรรชัยต้องออกมาสอนมวยเบาๆเรื่องสัมมาคารวะ แต่ก็ยังไม่เท่าคำตำหนิของป้าแจ๋วยุทธนาผู้กำกับละครที่ปลุกปั้นเจมส์จิมากับมือที่ฉะตรงๆเลยว่า ตัวปัญหาคือทีมผู้ดูแลต่างหากที่เรื่องเยอะ ที่มาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆและถ้าจะดังไปอีกนาน ยกให้พระเอกล็อตเดียวกันอย่างเจมส์มา ที่ไม่เพียงกุมหัวใจสาวๆ แต่เก้งกวางก็ยังหลงรักกันหัวปักหัวปั๊มอีกด้วยนะคะ ส่วนนางเอกหน้าหวานมิวนิษฐาก็แจ้งเกิดแบบสวยๆ พร้อมขโมยหัวใจหนุ่มๆไปทั่วเมือง ขนาดแบไตบอกว่ามีหนุ่มรู้ใจแล้วนะ แต่เรตติ้งก็ยังไม่ตกสอบผ่านค่ะ และที่เกิดกันทั้งทีมยกให้หนุ่มสาวหน้าใสเวอร์จากซีรีส์ฮิตช่องเคเบิลที่ดังสนั่นยิ่งกว่าดาราช่องฟรีทีวีซะอีก โดยเฉพาะหนุ่มไผ่เอ้ย ต่อธนภพที่ก่อกระแสปากจูจนฮิตแบบฝุดๆอ่ะ เช่นเดียวกับท่าถ่ายรูปของมาดามเจนนี่ที่ส่ง Six I love you คุณสามีกันแบบรู้กัน2 ต่อ 2นะคะ ก็ทำเอาใครๆที่อยากได้สามีรวยเวอร์อย่างนาง ต้องขอยืมมาโพสต์ถ่ายรูปกันสนุกสนาน ส่วนท่าเต้นฮิตเวอร์ปีนี้นะคะ มี 2 ท่าเลิศค่ะ ครึ่งปีแรกสนุกกับท่าสับอกแบบลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยามที่ featuring กับวง R&B 3 2 1 ได้มันหยด ส่วนครึ่งปีหลังนะคะ ยกให้ท่าโยกเขย่าประกอบเพลง ขอใจเธอแลกเบอร์โทรของหญิงลีศรีจุมพล ที่เหล่าคนดังเนี่ยหยิบไป dance กันขำๆตลอดเลย และจะบอกว่าปีนี้คุณไม่เคยพูดคำว่าจุงเบยเขาฮิตทะลุมาจากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ แล้วก็พูดต่อๆกันมาจนค่าย Exact เนี่ยต้องหยิบมาทำเพลงเปิดตัวเชอรินเดอะสตาร์ซึ่งก็ฮิตจุงเบยอะ ฟากดาวดับที่ดับสนิทจริงๆ มีอยู่หนึ่งนางค่ะ ก็คือนางเอกใหม่น้องริชชี่อรเนตรที่จริงๆอ่ะน้องไม่ผิด ผิดที่ผู้ใหญ่ที่ผลักดันให้เธอเป็นนางเอกหนังคลาสสิกอย่างคู่กรรมทั้งที่ยังไม่พร้อมทั้งฝีมือและประสบการณ์ แถมยัดเยียดให้ประกบคู่ณเดชน์อีกต่างหาก เลยกลายเป็นว่าคู่กรรมพศนี้คนที่ตายคาจอกลายเป็นอังสุมาลินค่ะ ส่วนโกโบริณเดชน์ก็ยิ่งตอกย้ำว่าไม่ได้มีดีแค่หล่อแต่ฝีมือยังเฉียบขาดขึ้นทุกวันทุกวัน ส่วนพระนางคู่จิ้นหมากคิมประกบคู่เล่นละครทีไรนะคะก็ฟินเวอร์น่ารักน่าหยิกจนน่าคิด ว่าแอบกิ๊กกักรักนอกจอกันหรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อสาวคิมสะบั้นรักกับหวานใจตัวจริง เจษณัฐพงษ์ทายาทผู้จัดละครรุ่นใหญ่ งานนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะว่าหมากกับคิมที่ยังยืนกรานว่า love love กันแบบเพื่อนเนี่ยจะยังมีที่ยืนแถวหน้าในวงการบันเทิงไทยได้อีกนานแค่ไหน ดูแล้วก็อย่าคิดมากนะคะเขารักหรอกถึงหยอกเล่น